ผู้ใช้สามารถแก้ไขได้เองเลย มาอยู่ในหัวข้อ Set Plan นะฮะ Set Plan รอสักครู่ นี่เข้าโหมดนี้แก้ไขสามารถ อันนี้เป็นชื่อไฟล์นะฮะ ชื่อไฟล์ภาพคุณจะแก้ไขก็กด Change ไปอย่างเงี้ย ก็จะมี ไฟล์ที่ใส่ ว่าจะเอาไฟล์ไหน สมมติเอา floor plan ตัวนี้เป็นแนวขวางก็เป็นคนละอันกัน Change ใหม่ แฟน แบบนี้นะฮะ ส่วนตำแหน่งนี้ยิ่งง่ายนะฮะกล้อง ก็เอาเมาส์คลิกไปที่ กล้องเลยสมมติจะย้ายไปตรงนู้น กดค้างไว้นะฮะ สมมติไว้ตรงนี้ สมมติไว้ตรงนี้แล้วก็เอารูป ว่ากล้องหันไปทางไหนแตะคลิกไปที่รูป นี่สมมติจะหันไปที่ ตรงนี้ ยกตัวอย่างง่ายๆสมมติกล้องนี้ย้ายมั่ง ย้ายมาอยู่ตรงนี้ แล้วกล้องนี้ย้ายมา นี่ตัวอย่างง่ายๆย้ายมุมให้เหมาะสม ซึ่งจะสอดคล้องความเป็นจริง เรารู้ว่าไว้ตรงไหนเราจะไว้ตรงนี้ กล้องนี้ย้าย ไปนี่กล้องที่3ย้ายไปที่หน้าจอสมมติ พอครบแล้วพอใจก็เซฟนะฮะ กดปุ่มเซฟตรงนี้ เซฟแล้วกลับคืน ครับปุ๊บตำแหน่งก็จะเปลี่ยนนะฮะ นี่ตำแหน่งเดิมนะทำได้เป็นเนี่ยที่เราแก้ไขเรียบร้อยแล้ว